กินอะไรที่ช่วยให้หลับง่ายบ้างคะ เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงว่าการนอนหลับของเราเกี่ยวข้องกับสาร สาม ตัวนี้ค่ะ ตัวแรกคือฮอร์โมนเมลาโทนิน เป็นฮอร์โมนที่ร่างกายสร้างขึ้นภายในสมอง เวลาไม่มีแสงหรือว่าแสงน้อยค่ะทำให้ฮอร์โมนตัวนี้ถูกหลั่งเข้าสู่กระแสเลือดในช่วงกลางคืน ซึ่งจะส่งผลทำให้เราง่วงนอนนั่นเองค่ะ ตัวที่ สอง ก็คือเซโรโทนิน นินๆเหมือนกันอย่าเพิ่งงงนะคะ ตัวนี้เป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวล ถ้าเรามีระดับเซโรโทนินที่เหมาะสมก็จะทำให้เราเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ ไม่เครียดหรือว่าวิตกกังวล ซึ่งก็จะส่งผลต่อการนอนหลับด้วย เพราะเซโรโทนินเป็นสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินด้วยค่ะ ทริปโตเฟนเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ต้องกินเข้าไป ก็มีการศึกษาอีกว่าทริปโตเฟนจะถูกเปลี่ยนไปเป็นเซโรโทนิน แล้วเซโรโทนินก็ไปสร้างเมลาโทนินอีกทีหนึ่ง มาดูอาหาร ห้า ชนิดที่ทำให้หลับง่ายบ้างค่ะ นมหรือผลิตภัณฑ์จากนม เป็นแหล่งที่มีทริปโตเฟนสูง บางคนก็จะกินนมอุ่นๆหนึ่งแก้วก่อนนอนช่วยให้ผ่อนคลายหลับง่าย น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งจะมีสารที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์ช่วยลดความเครียดทำให้อารมณ์ดีขึ้น แต่ไม่ควรกินน้ำผึ้งเกิน สอง ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ น้ำตาลจะสูงเกินไป กล้วยค่ะ กล้วยจะมีโพแทสเซียมสูง มีทริปโตเฟนแล้วก็เซโรโทนินด้วย ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนิน การกินกล้วย หนึ่ง ลูก หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอนจะช่วยทำให้หลับง่ายขึ้นค่ะ ได้ทั้งกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าเลยค่ะ ปลาทู ปลาแซลมอน หรือว่าปลาทูน่า อุดมไปด้วยวิตามินดีและโอเมก้า สาม มีส่วนช่วยในการควบคุมการทำงานของเซโรโทนินค่ะ เพราะว่าในคนที่กินปลาจะหลับง่ายขึ้น โดยเฉพาะการกินปลาอย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้ง สุดท้ายก็คือถั่วต่างๆค่ะ ถั่วเนี่ยเป็นพืชที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียมโดยเฉพาะแอลมอนด์ มีการศึกษาพบว่าถั่วเนี่ยสามารถทำให้ร่างกายสร้างเมลาโทนินได้ดีขึ้น และแอลมอนด์ก็เป็นแหล่งของทริปโตเฟน จริงๆ อาหารที่ช่วยให้หลับง่ายมีมากกว่านี้เยอะเลยค่ะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ออกไปนะคะ